ครับ
ก่อนทานค่ะ พี่กิติศักดิ์มีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
อืม เอาตั้งแต่ โทษทีนะครับ
ค่ะ
โทษนะ เออ ตั้งแต่ตรง ตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
ต้น ต้นคอเลยนะครับ
ค่ะ
จะลงมาข้างหลังเลยครับลงมาข้างหลังตรงนี้จะ
ค่ะ
จะชาแล้วก็เจ็บหมดเลยครับ มาตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เจ็บหมดเลยครับ สองข้างนี้เจ็บหมดนะครับ
ค่ะ แล้วก้าวขาออกไหมคะเวลาที่มันเจ็บเนี่ย
แล้ว เอ่อ เรา เราจะเดินได้ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ห้าสิบ
ค่ะ
เมตร แล้วเราก็ไป ไปต่อไม่ไหวเลย ไปเจอถังขยะเราก็ต้องนั่ง
อ๋อ
ไปเจอยังไง
อ๋อค่ะ
คือมันไปไม่ไหว ไปไม่เป็นแล้วขามันก้าวไม่เป็นแล้ว
อือฮึ ๆ
แล้วมันปวดจริง
อ๋อ
ๆ ครับ
ค่ะ
เราต้องนั่งลงอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
อ๋อ
นั่งอย่างงี้ก็นั่ง
ค่ะ
แล้วเจอถังขยะตรงอะไรเราก็นั่ง เพราะว่ามันไปไม่ได้ ไปไม่เป็นแล้ว
ไปไม่ได้แล้วเนาะอืมทรมานมาก
ใช่ครับ
ๆ เลยใช่ไหมคะอืมเป็นมา
ทรมานมาก ๆเลย เจ็บ
สี่ปี
ประมาณ สี่ ปี
ค่ะ
อ่า เรื่องจริงไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้เอาเรื่องมาล้อเล่นกันนะครับ อันนี้นะเจ็บจริง
ค่ะ
ๆ ครับสองข้างเลยครับเนี่ยเจ็บมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็บตั้งแต่นี่แหละครับ ลงมาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่หลักสี่กรุงเทพของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่านะคะเป็นอีกเคสความประทับใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้านะคะมีอาการเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ แล้วทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะเซตนี้ของเรานะคะ แล้วมีอาการดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นได้ไวนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่วันนะคะ แล้วก็มีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ของเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะแนะนำตัวนิดนึงชื่อคุณอะไรคะ
เอ่อ กิตติศักดิ์ครับ
พี่กิติศักดิ์เนาะอายุเท่าไหร่คะ
เอ่อ ตอนนี้ ห้าสิบเอ็ด แล้วครับ
ห้าสิบเอ็ดมีอาชีพอะไรคะ
อืม ก็ยังไงอะ ทำงานกลางคืนด้วยอะครับ
อืมค่ะทำงานกลางคืนเนาะค่ะแล้วก่อนที่พี่กิติศักดิ์ค่ะจะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลอะเลอไทด์แล้วก็โกดิจินสามตัวนี้ค่ะพี่กิติศักดิ์มีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ครับ ตรงนี้ครับ มัน มันจะเริ่มเจ็บตั้งแต่ตรง ตรงต้นคอเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แล้วก็จะลงมาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ลงมาตรงนี้ ตรงนี้ปวดมากเลยครับ
อืมค่ะ
ปวดมากแล้วเราจะเดินไปได้ประมาณ ห้าสิบ เมตรครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินต่อไม่ไหว มันจะปวดตรงนี้มากครับ
อ๋อค่ะ
มันเริ่มชาเข้ามาปวดตรงเนี้ย
ค่ะ
เราก็ต้องนั่งพักครับ
อือฮะๆ
นั่งพักอย่างเงี้ยประมาณสัก
ค่ะ
สิบ นาที
สิบนาที
แล้วก็เดินต่อได้
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋อเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดคอปวดเกร็งที่คอแล้วร้าวลงไปที่หลังอ่าแล้วก็ร้าวไปถึงขาแล้วมีอาการชาขา
ใช่ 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 ใช่ถึงคุณเลย ใช่ครับ
ขาอ่อนแรงไหมคะ
ไปไม่ ไม่มีแรงจะเดินไปครับ ทั้งเจ็บทั้งนั่นไปหมดเลยครับ
อืมทั้งเจ็บทั้งแขนขาอ่อนแรงต้องพักก่อนว่างั้นเถอะใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่เอ่อรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้จากช่องทางไหนคะ
ครับ ครับ ต้องพักก่อนครับ อืม พอดีเราเดิน ก็ดูตามยูทูบตามอินเทอร์เน็ตอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็น เอ่อ ก็เลย ก็มาเห็นคุณเนี่ยครับนะครับ
อ๋อเห็นปุ๊กใช่ไหมคะค่ะ
ก็คุยกับลูกค้าอยู่ ก็
ค่ะ
เห็นลูกค้าเขาพูดเขานั่น แล้วเขาก็ อืม เรามีความมั่น มั่นใจเต็มร้อยเลยครับ
มั่นใจใช่ไหมแล้วทำไมถึงอ่ามั่นใจอะคะว่าสิ่งที่เขาสื่อออกไปมันคือความจริง
ครับ มั่นใจเต็มร้อยแล้ว แล้วก็ ก็คืออ่า
ดูจากอะไรคะ
ดูจากไอ้ลูกค้าเขาอะครับ ลูกค้าแต่ละคนนั้นไม่น่าจะโกหก แล้วก็ดูว่า
ค่ะ
เขาจะเจ็บจริง อะไรอย่างเงี้ย
เจ็บจริง แล้วเขาก็ทานแล้วหายจริง
ใช่
เราก็เลยอยากลองใช่ไหมคะ
เออเขาก็หายจริงอะไร
แล้วหลังจากที่เราได้ลองค่ะ มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นตั้งแต่กี่วันแรกคะ
อา ป ก็ประมาณ สิบ สิบห้า วันนะ สิบห้า วันนี้คุณจักรินเนี่ย เอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ข้อความมา มาถามว่า เอ่อเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เราก็เออ
ค่ะ
ท่านดีขึ้น แล้วก็จะ อาจจะมีเจ็บอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
ตรงสะ หลังตรงสะโพกตรงนี้นิดหน่อย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วพี่มีอาการนี้มากี่ปีแล้วคะ
เออ ประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ
สามสี่ ปีกับความทรมานแบบนี้เนาะแล้วช่วงที่เจ็บอะค่ะ
อืม
พี่ต้องไปทำงานไหมเอ่ย <tsk>
ก็เรา อืม พอดีมาหายาแก้ปวดมากิน
ค่ะ
คือยังไงอะ
แล้วเป็นยังไงคะ หลังจากที่ทานยาแก้ปวด
ทรมานมาก
มันดีขึ้นไหมคะ
ก็พออยู่ได้ อะไรอย่างเงี้ยพอเรา
แค่อยู่ได้ก็กลับมาเป็นอีก
เราก็ไปหายาที่จะรักษาจริง
อือฮึ
ๆ ไม่ได้
ค่ะ
ก็มาเจอดีบูนนี่เราก็ อืม น่าจะลองดู
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ลองดูใช่ไหมคะ
อะฮะ
อ๋อ ค่ะ ก็มีความมั่นใจว่า เอ่อ ดูจากที่เคสบุ๊กไปสัมภาษณ์ลูกค้ามาหลายเคสแล้ว
ครับใช่ๆ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
<chuckles> เงิน เงิน หมื่นสอง ไม่เสียดายเลยครับ ไม่ไม่เสีย
โอ้โฮนี่นะคะเป็นการยืนยันเลยนะคะว่า
ครับ
สินค้าดีจริงเนาะ
ครับดีจริง ๆ ครับหมื่นสองครับ
คุ้มค่าไหมคะพี่
คุ้มค่าครับหมื่น
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่ไหม
ครับ เหมือน ร ร่างกายของเขามา เริ่มมาปกติเลยครับ
อืมค่ะเพียงแค่ทานเพียงแค่
อืม
สิบห้า วันนะคะ จากที่เราเป็นมาสี่
ใช่
ปีนะคะ ก็คุณพี่กิติศักดิ์สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ
อือฮึ
เรียกได้ว่าประทับใจคุ้มค่าใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
แล้วถ้าถามความมั่นใจในสินค้าคะว่าจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้น พี่กิติศักดิ์เอ่อมั่นใจในสินค้ามากแค่ไหนคะ
โอ้ เต็ม ร้อย เลยครับ เต็ม ร้อย <chuckles>
โอ้โฮ นี่นะคะ มีให้เต็มร้อยเลยนะคะ
เยี่ยมจริง ๆ ครับผมเยี่ยม
เยี่ยมจริงๆเนาะ นี่ก็เป็นความอีกหนึ่งความประทับใจของลูกค้านะคะ ที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ เป็นมา สี่ ปี กินเพียง สิบห้า วันนะคะ ดีขึ้นเนาะ แล้ววันนี้นะคะ แค่ไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ วันนี้พี่กิติศักดิ์นะคะ ก็จะมาทานให้ทุกท่านได้เห็นกันเลยว่า ทานจริงๆ เห็นผลจริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราไม่มีการว่าจ้างใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ ไม่ ไม่มีครับ ไม่ ไม่มีครับ คือมี เอ่อ ลูกค้ามาจากคุณจักรินทร์ก็ติดต่อให้ บอกว่ามาจากทางพัทลุงนะครับพัทลุงบอกว่า
ค่ะ
"นี่คุณกิตติศักดิ์ คุณเป็นลูก เอ่อ พนักงานของดีบูนหรือเปล่า?"
ค่ะ
ผมก็บอกว่า "อ้าว ผมไม่ได้เป็น ผมเจ็บจริง ๆ
<chuckles>
เอ่อ
ค่ะ
คุณ คุณพี่ซื้อไปกินเถอะ เดี๋ยวคุณพี่ อ หายแน่นอนเงิน หมื่นสอง คุณพี่ไม่เสียดาย
อือฮึ
ไม่เสียดายนะ เหมือนกับผมเนี่ยครับ
อืม
คุณพี่เอาเลยครับ" ผมก็บอกลูกค้าเขาไปอย่างงั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีการพูดคุยสำหรับคนที่เอ่อสนใจแล้วไม่มั่นใจ
ครับครับ
ถามพี่กิติศักดิ์นะคะ พี่กิติศักดิ์ก็มีการบอกต่อว่าไม่มีการว่าจ้าง
ครับ
ไม่ได้เป็นตัวแทน ไม่ได้เป็นหน้าม้า
ครับไม่ไม่
แต่ว่าทานเองแล้วหายจริง
ๆๆ ไม่มี หายจริงครับ
ก็อยากจะบอกต่อเพื่อนๆเนาะว่ากินเลย
ก็
ใช่ไหมคะ
บอกกับเพื่อน ๆ หรือว่าลุงป้าน้าอาที่มีความเจ็บอย่างผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฟันธงตัดสินใจได้เลยครับ หมื่นสอง ไม่ ไม่ <chuckles> คือ คือ คือเรา เราไม่เสียดายเงินครับ
ค่ะ
หมื่นสอง เราไม่เสียดายครับ
อืมเนี่ยนะคะ
คือแล้วก็เราได้ร่างกายของเราเนี่ยกลับคืนมาด้วยครับดี
ค่ะเรียกได้ว่านะคะ ราคาแค่นี้นะ
หมื่นสอง
สินค้าแต่ว่ามันทำให้ชีวิตเราได้ชีวิตกลับมาคืนคืนมาใช้ชีวิตได้ต่อไปเนาะ
จะได้ชีวิต
ก็แฮปปีขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ถ้า ถ้าไม่ดีจริง ๆ อะ ผมก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะ ผมก็กลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าเกิดว่า
ค่ะ
อ่า อ่า พี่น้องคนไหนซื้อไปเกิดว่า อือ ผิดพลาด หรือว่าไม่ ไม่ดีจริงเงี้ย อาจผม
ค่ะ
ผมก็อาจจะเดือดร้อนด้วยครับ ผมไม่กล้าพูดหรอกครับ
อ่านี่นะคะเรียกได้ว่าสินค้าดีจริงเห็นผลจริงถ้าไม่ดีจริงนะคะไม่มีทางออกมาออกสื่อแบบนี้เด็ดขาดนะคะฉะนั้นมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ครับ ครับดีจริงครับดีจริงครับ ครับ ครับ อา เต็ม ร้อย เลยครับเต็มร้อย
อ๋อเต็มร้อยเลยใช่ไหมสั่งเลยใช่ไหมคะ
สั่งเลยครับฟันธง
สั่งเลยเนาะไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับแน่นอนครับ
อ๋อไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ
ครับ ครับผม
อ่านะคะใครที่ดูอยู่นะคะก็มั่นใจในสินค้าได้เลยนะคะว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะช่วยฟื้นฟูแก่อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นได้เป็นอย่างดีนะคะฟังเสียงนะคะจากผู้ใช้จริงแล้วก็เป็นเคสตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีครับ ก การว่าจ้างไม่มีครับ เอ่อ ผมก็ไม่กล้าอยู่แล้วครับที่จะมา เอ่อ ประกาศออกอย่างงี้ ผมไม่กล้าหรอกครับ
ค่ะ
ผมไม่เอาอนาคตของผมมาเสี่ยงอย่างงี้หรอกครับ
อ่านี่นะคะสุดยอดมากๆเลยอ่าวันนี้นะคะพี่กิติศักดิ์ก็จะมาทานให้ดูเลยว่าจะทานชุดไหนนะคะที่จะช่วยฟื้นฟูหมอนรองกระดูกนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าปกติทานตัวไหนอยู่บ้างคะ
ก็ที่ทานอยู่ก็เอ่อ
ค่ะ
เรา เรา เราทานรวมกันนะครับ
ค่ะ
คือ ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ ตอน ตอนเช้าใช่ไหม ตอนเช้าเราก็ทานตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ หนึ่ง เม็ด ตัวนี้
ค่ะ
หนึ่ง เม็ดนะครับ
อ่าตัวตัวตัว
นี่ ตัวนี้เป็นซอง
ตัวนี้จะเป็นดีวูนผงนะคะจะช่วยจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับอาการลดปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาอันนี้ลดปวดนะคะ
นะเป็นผง ครับ ครับ ใช่
ส่วนผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องอาการชานะคะอาการชาดีขึ้นไหมคะพี่
ครับ ดีครับ หายตั้งแต่ สิบห้า วันเลยครับเนี่ย
อืมค่ะ
หายตั้งแต่ สิบห้า วันเลย
อาการชาก็หายตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์อเลอไทนะคะช่วยในเรื่องอาการลดอาการชานะคะที่เห็นผลได้ไวมากๆตัวนี้พี่กินวันละ
ครับ เอ่อ คือตอนเช้าเรากิน สาม อย่างเนี่ยครับ
สามอย่างคู่กัน
แล้วตอนตอนใกล้ก่อนนอนนะครับ
จ้ะ
ก่อนนอนนี่เราจะกิน
ค่ะ
สอง อย่างนี้ครับ
อ่าหมายถึงหนึ่งวันนะคะทานตัวดีบูนผงหนึ่งซอง
อย่างละเม็ดครับ อะฮะ อา ครับ ตอนเช้านี่เรา เราต้องกินรวม รวมกันทั้ง
ค่ะ
สาม ส ทั้ง สาม กล่องนะครับ
ค่ะ
รวมกัน
ค่ะ
แล้วตอน ตอนใกล้ ใกล้ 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 ใกล้จะนอนหรือว่าจะหลับนะครับ
ค่ะ
เราก็กินแค่ สอง สองอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอ่านะคะสำหรับเซตหมอนรองกระดูกทับเส้นเดี๋ยวบุ๊กขออธิบายนิดนึงนะคะ
อา ครับ
อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นมันเกิดจากตัวหมอนรองกระดูกเสื่อมสภาพแล้วนะคะทำไมทำไมถึงต้องทานผลิตภัณฑ์สามตัวนี้คู่กันนะคะเพราะว่าตัวหมอนรองนะคะเสื่อมสภาพแล้วเวลาที่มันถูกกดทับนะคะเลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงก็เลยทำให้เกิดอาการชาเกิดขึ้นซึ่งภาวะนี้เป็นสัญญาณอันตรายมากๆหากปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะแขนขาก็จะลีบแล้วก็เสี่ยงกับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วมันชาก็คือแขนขาอ่อนแรงเนาะ
ครับ
อย่างที่พี่กิติศักดิ์ได้เป็นอยู่นะคะฉะนั้นตัวดีบูนตัวนี้นะคะจะหนึ่งเลยจะช่วยซ่อมแซมตัวหมอนรองนะคะลดอาการปวดที่เห็นผลได้ไวมากๆตัวนี้เข้มข้นทานน้อยเห็นผลไวนะคะส่วนผลิตภัณฑ์อเลอไทก็อย่างที่พี่กิติศักดิ์ได้บอกไปว่าตัวนี้มันลดชาซึ่งหายชาจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ หายจริงหายจริง
หายชาจริงๆนะคะตัวนี้ดีมากนะคะแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์โกดิจินดีสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ขยายหลอดเลือดเพราะว่าตัวหลอดเลือดของเราถูกกดทับนะคะตัวนี้จะไปช่วยขยายหลอดเลือดพอเราทานคู่กันสามตัวนี้นะคะมันทำให้อาการหมอนรองกระดูกของพี่เกียรติศักดิ์นะคะดีขึ้นหายเลยตั้งแต่สิบห้าวันแรก
ดีครับ ครับ สิบห้า วันแรกเลยจริง
สิบห้าวันแรกเห็นไหมคะพี่เกียรติศักดิ์สังเกตได้เลยเวลาที่พี่กิติศักดิ์พูดถึงสินค้านะคะแววตานี่คือจะรู้สึกว่าภูมิใจในสินค้าใช่ไหมแล้วก็มักจะยกนิ้วโป้งให้ตลอดเวลาค่ะ
ๆ ครับ เออคือ ครับคล้ายๆ ครับ คือว่าเราได้ อ่า ร่างกายของเขาของเราเนี่ยมาเหมือนเดิมปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ เราได้เราได้ชีวิตใหม่อะ
อ่าฮะเอ่อชีวิตใหม่ของเรามาเปิด
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่เนาะพี่กิติศักดิ์ก็ยืนยันแล้วนะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะไม่เพียงแค่พี่กิติศักดิ์นะคะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆของการทานวันนี้นะคะจะก็มาจะมาทานให้ดูกันเลยนะคะว่ามีการทานจริงเห็นผลจริงอะพี่กิติศักดิ์นะคะปกติทานสามตัวนี้เนาะ
อ่าของเรา ครับ
นะคะชุดเร่งฟื้นฟูหมอนรองกระดูกนะคะก็
ครับ
อ่าเดี๋ยวมุกจะแกะให้นะคะเนาะปกติก็คือทานตัวนี้อะเลอไทนี่ทานวันละ
เอ่อหนึ่งเม็ดครับ
วันละหนึ่งเม็ดนะคะ
เอาไว้ นี่ ฮะ ได้แล้วได้แล้ว
โอเคค่ะก็ชงดื่มประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะนี่นะคะเป็นการชงจริงๆแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัว ตัวนี้อยู่เนาะ
ครับ <laughs>
ทานผลิตภัณฑ์อเลอไทตัวนี้นะคะวันละหนึ่งเม็ดเนาะ
อ่าฮะครับ วันละหนึ่งเม็ดครับ
ค่ะ
<laughs> สุดยอดเลย
อ่ะแกะเลยค่ะค่ะ
แล้วก็นั่นนั่นนั่นอีกหนึ่งเม็ด
แล้วก็ทานตัวอาร์อาโกลิจินดีตัวนี้นะคะ
ครับ
วันละหนึ่งเม็ดเหมือนกันนะคะ
หนึ่งเม็ด
ก็ทานคู่กันเลยนะคะเป็นชุดฟื้นฟูหมอนรองกระดูกเนาะ
คู่กันเลยครับ ครับ
จะช่วยลดอาการทั้งปวดทั้งชาในเวลาเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
นี่นะคะกล่องแบบนี้นะ
แกะเลย
อ่าแล้วพี่เขาจะกินจริงๆแล้วนะคะเป็นการชงดื่มนะคะ
ครับ นี่นะครับ
ทานง่ายนะคะ ก็ดื่มแบบนี้อยู่นะคะ กินเข้าไปแล้วนะคะนี่นะคะก็เป็นเซตหมอนรองกระดูกนะคะให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะนี่นะคะเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงของเราหมดลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ทานง่ายไหม
ง่ายครับ
ขมไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ขมนะโอ้หอมครับกลิ่นหอมครับ
คาวไหม โอ้หอมนะคะแล้วก็ฟันธงว่าดีจริง
โอ้สุดยอดเลยดี
อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะโอเคเราไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
<laughs> ครับ